หมู่บ้านชิโปชิโปชิโป หมู่บ้านชิโปหนึ่งเก้าสาม หมู่บ้านแห่งก้าวตาเป็นหมู่บ้าน ครูยงนายับมีพ่อชื่อไก่พ่อเป็นนักฆ่านาทลายแมงสาบ โกรนเป็นอมตะกินหอยหลอดเป็นอาหาร เขาคือสุดยอดพ่อครู คนกินตายคนขายรอดชีวิตเหล่านั้นเป็นมนุษย์มาป่าเขารักครอบครัวกินเบียร์แทนน้ำส่วนจอคือทนายความโดนเมียทิ้ง พูดอะไรได้อย่างนั้น รวมพลังบอยคนแกงสังกะมอยชัยโยชัยโย รวมกันตายหมู่แกงสังกะมอยแห่งหมู่บ้านชิโปหนึ่งเก้า
ตัดภาพมาที่กองกำลังเสริมสามคนที่จะทำทำฆ่าคนที่จะทำลายโลก
ไม่เข็ดสินะ มาเถอะนะ อย่าเรื่องมาก ใช่แล้วพวกเราจะฆ่าแก
ขยะ
ทุกคนอย่าระวังเพราะว่ามันสามารถเรียกอะไรก็ได้ออกมา ร้อนมากเลยเผ็ดมากด้วย ขยะ เออคือ ได้แค่นี้เองนั่นเหรอ เจ็บไม่ไหวแล้วต้องเอาจริงกันหน่อยแล้วมาขยะ ลุม
เออคือ
เอาไปอะไรน่ะ ต้องหาไฟเขาไปรักษาแล้วสู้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  มา
ข้ามาช่วยแล้วเราข้างหลังกันเร็ว
สู้มาแล้วพี่
ขยะ มา
เอาเฮือ
ใครน่ะ
เออ
ช่วยได้เยอะเลยแต่ก็ดีมาสู้กันเถอะค่ะ
ลุม
น่าเบื่อจังเลย นั่นใครอะคนที่ทำทำลายเจ้านี่ไงล่ะ ฉันนี่แหละจะทำลายโลกตัวจริง ไอเนี่ยมันลงข้าเอง มันอยากทำลายโลกกับมันกับฉันน่ะ อย่างนี้ก็มีสองคนเลยดิ แล้วแม่ล่ะ ตายนานแล้ว ก็ดีฉันจะได้จัดการแกแบบดิจิตอล
แล้วก็มากันเลย
คิดจะสู้งั้นเหรอ กระจอกสิ้นดี
เอาฮึบ
ลูกฉันฟื้นแล้ว มาสู้กัน
เออไม่นะเพื่อนตายไปหนึ่งคนแล้ว
ทุกอย่างจงดับลง
ไปไม่ได้เนี่ย
ต้องใช้มนต์ที่เสียโลกละ ทุกคนหาออกไป
เสื้อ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 
ทำมัง ซาลิอาลีอาเฮือ โอ้ย โหดจริงๆเลย ตายไปสองแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ลูกข้าเป็นไงบ้าง ไม่หายใจแล้ว ไม่ ต้องทำแทนหน้าที่ลูกแล้วนะใครที่มันกล้าทำลูกข้าตาย
เป็นไงบ้างเนี่ย
ทั้งสองคนตายแล้ว และลูกข้าด้วย
เสียงเป้งแต่ว่า ตายแล้วงั้นเหรอ นักขาก็ตายแล้วสินะ ว่าแต่ได้ละลาว่า ตอนที่มันฆ่าเนี่ยนักขาเนี่ยมันกระโดดมาเนี่ย มันเป็นใครกันแน่เนี่ยทำเนี่ย
ข้าเอง ข้าแปลงเป็นยักษ์ฆ่ามัน จนมันกระเด็นมันนี่ไงล่ะ ลูกข้าก็เลยเห็น
หนอเจ๊
คิดว่าเรื่องนี้มันจบแค่นี้นะครับ ใครอีกเนี่ย
นั่นมัน พ่อของเรานี่หว่า เราอุปพ่อเดี๋ยวตาย
ตายงั้นแหละ แล้วนี่ใครเนี่ย ข้าก็คือ คนที่พ่อของคนที่ทำร้ายโลกยังไงล่ะ ส่วนลูกก็ตายแล้วสินะ แกแกรู้ได้ยังไงเนี่ย ข้าไม่อยากจะออกแรงกับแกเลย คิดว่าตัวเองเก่งมากนะ
เราว่าเราช่วยพ่อดีกว่า ช่วยกันเถอะฮยาฮยา ไหนเป็นไงบ้าง
อาเฮือ ทับมัน เอาฮึบฮึบฮึบฮยา อาเฮือ
อีสุดยอดเก่งสุดยอด
สู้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 
ใครน่ะ
ส่งโรงพยาบาล
ไม่ได้การแล้วส่งโรงพยาบาลไม่ได้ ไม่ต้องไปตายที่โรงพยาบาลจะได้ไปฆ่ามันเลย
ผ่านส่งฉันไปก่อนเถอะ
ใครอีกแล้วเนี่ยสงสัยจะเป็นลุงและคนอื่นก็ตายหมดแล้วเหลือแค่ลุง แล้วก็พ่อ
ถั่วต้ม
นั่นไงดาวไม่มีผิดเลย
คิดจะเก่งนั่นแหละ มาฉันหน่อยมา
ฮยาเป็นไงล่ะ เออฮือ
เจ็บใจมากเลย
โคตรเท่เฟี้ยวจัดโคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตราย แต่ก็ร้อนนะเนี่ย
เธอสองคนไปตามที่โรงพยาบาล เดี๋ยวตรงนี้อันจัดการเอง
โอเค แต่ว่านั่น สุดยอดเลยนี่หว่า
ลุงมันต้องเก่งกว่าสิ
ฉันจะบอกเคล็ดลับให้นะ พ่อน่ะเก่งกว่าฉันอีก โอ้ย ไม่ดิ ลูกของข้าเนี่ยก็คือพ่อ เอ็งเรียกกันน่ะ เก่งกว่าฉันอีกอ่า
งั้นเดี๋ยวข้าไปโรงพยาบาลเองเสื้อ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 
หลอกสำเร็จที่จริงนะนะข้าเก่งกว่าที่เอ็งเรียกว่าพ่อตั้งเยอะแยะมากมายหลายเท่า
เฮ้ยงานเข้าแล้วตี อ่ะเฮ้อ มีอะไร เสื้อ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 
ตามมันไป เสื้อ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 
ที่จริงไม่ไปหรอก เดี๋ยวปล่อยให้มันหาการไป เดี๋ยวถ้ามันหาดีก่อน เดี๋ยวมันมันจะโหด เดี๋ยวข้าจัดการไหวแน่ เอาห้องที่นี่ พอดีดาวไม่พอ เอ้ยไม่ใช่ ให้มันรักษาจุดก่อน จะได้ อดโหดไงแล้วจะกระจู้ได้แบบเต็มที่
ตอนนี้นายเราหลอกแล้วลุงคนนั้นน่ะเก่งกับ ที่เราเรียกว่าตั้งหลายเท่าเยอะแยะตอนนี้มันก็ฆ่า ฆ่าฆ่าน้องเราไปแล้วหนึ่งคน
เฮ้ยไม่ได้การแล้ว ฉันไม่เคยโกรธขนาดนี้มาก่อนนะเนี่ย
คิดจะหนีฉันน่ะไม่มีทางหรอกนะ
แกนี่เอง มาสู้กัน โปรดติดตามตอนต่อไป กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องทำคลิปต่อไป